สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชานาฏศิลป์กับครูตั๊กอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ยังอยู่ในเนื้อหาเดิมนะคะ ก็คือการแสดงท่าทางประกอบเพลงปลุกใจนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการขับร้องเพลงปลุกใจนะคะ ชื่อเพลงว่าเราสู้ แต่สัปดาห์นี้นะคะ ครูจะมีท่าทางประกอบมาให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติกันนะคะว่าการปฏิบัติท่าทางประกอบเพลงปลุกใจนะคะ จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนมาฝึกปฏิบัติพร้อมๆกันกับครูเลยนะคะ เนื้อเพลงเราสู้นะคะ ท่อนที่หนึ่ง บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ท่อนที่สองนะคะ ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ท่อนที่สามนะคะ ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู ท่อนที่สี่นะคะ บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ต่อไปนะคะเราจะมาปฏิบัติเข้ากับบทเพลงพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติท่าทางประกอบเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ โดยให้นักเรียนเลือกปฏิบัติมาหนึ่งท่อนของเพลงนะคะ ซึ่งครูจะทำเป็นทั้งหมดสี่ท่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนส่งคลิปวิดีโอ แจ้งชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน สามารถส่งคลิปวิดีโอมาที่กลุ่มไลน์ชั้นเรียน กลุ่มไลน์ส่งงานวิชานาฏศิลป์ หรือไลน์ส่วนตัวของครูเองนะคะ สำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ